มันจะมีทั้งคอมเมนต์ชื่นชม คอมเมนต์ติชม หรือทัวร์ภาษาเราคือทัวร์
ภาษาบ้านเราคือทัวร์
ในฐานะนางงามรุ่นพี่อยากจะบอกน้องๆ อย่างไรกับวิธีการรับมือที่กรณีทัวร์ลง มีนาว่า
โอ้โหคำถามแรก
เรามีวิธีการรับมืออย่างไร
ยังไง
รับมือยังไงเหรอคะ คือถ้าสมมุติว่าทัวร์ลง สมมุติเราทำอะไรผิดจริง ๆ เราควรขอโทษแล้วก็ปรับปรุงตัว
แต่
แต่ถ้าเราไม่ผิด
เทียงหัวเราะอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้จะแคร์ไปทำไม
โอ
เออ
เพราะว่า
้
เวลาที่เราใช้ชีวิตอย่างเงี้ย ไม่เห็นมีใครกล้าเดินมาต่อหน้าเราแล้วพูดคำที่พิมพ์เหมือนในอินเทอร์เน็ตสักคน
อืม
เหมือนที่เพิ่งพูดไปเมื่อวานค่ะ ไม่รู้จะแคร์ไปทำไม เพราะว่าระหว่างที่เขากำลังด่าเราหน้าดำคร่ำเครียด เรากำลังกินดินเนอร์มื้อหรูจิบไวน์แล้วก็ใช้เงินอยู่
<laughs>
ไม่รู้จะเครียดไปทำไม
แล้ว
ก็ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงค่ะ
แล้ว ในมุมของพี่มีนาก็คือถ้าเราผิดจริงเราแก้ไขเราขอโทษเราปรับปรุงแต่ถ้าสมมติเราไม่ผิดแล้วจะแคร์เพื่อประมาณนี้นะคะ
เอ็งเก๋มาก